ความเชื่อเก่าๆของคุณนะครับเป็นการต้าน ของตัวคุณเองนะครับ ทำให้คุณนั้นใช้ชีวิตแบบเดิมๆใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆนะครับหลายๆคนนะครับ มีความเชื่อนะครับ เชื่อเขาว่ามา หรือเชื่อ ด้วยการที่คิดเอาเอง นะครับ เชื่อเขาว่ามาก็คือตั้งแต่ โรงเรียนนะครับ พ่อแม่เพื่อนฝูง นะครับหรือ สิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวนะครับทำให้เกิดความเชื่อเหล่านั้น แล้ว ส่วนตา ที่เห็นนะครับ เห็นแล้ว เกิดความเชื่อ ด้วยการคิดเอาเอง นะครับเอาตัวอย่างเช่น มี คนบอกว่า นะครับ ไม่รู้ใครนะ ไม่รู้ใครบอกว่า ถ้ามีรถมีบ้านมีเงินแล้วจะมีความสุข นะครับ หรือตาของคุณมองอว่าคนนั้นมีรถเขาน่าจะมีความสุขเริ่มคิดเอาเองแล้วนะครับหรืออไปเห็นบ้านหลังใหญ่ๆโตๆนะครับราคาแพงๆก็คิดว่า เขาคงมีความสุขนะครับหรือ เห็นเขามีเงินเขาร่ำรวยก็คิดเอาเองว่า เขาคงมีความสุขนะครับ เอาทีนี้ ลองมาดูเรื่องนี้นะครับ ถ้ามีบ้านหลัง โตๆราคาแพงๆ นะครับ แล้ว ภายในบ้าน ไม่มีรอยยิ้มเลยไม่มีเสียงหัวเราะเลย นะครับหรือ มีรถคันหรูๆขับอยู่นะครับ รู้สึกว่าตัวเองขับอยู่คนเดียว โดดเดี่ยว หรือ อ มีเงินเยอะๆแต่เอาเงินนั้น ไปซื้อเพื่อน แล้วให้เพื่อนมาอยู่ในชีวิตตัวเอง นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ คนส่วนใหญ่ นะครับคนส่วนใหญ่ ที่เขามีครบทุกอย่างแล้ว แล้วเขายังไม่มีความสุขก็เพราะว่า เขานะครับ เขา ฟังจากคนอื่นว่ามา หรือ เห็นแล้วคิดเอาเอง ว่าถ้ามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีความสุขนะครับ รถบ้าน เงินนะครับ มันคือ สิ่งที่นำมาใช้เพื่อสะดวกสบาย ให้กับตัวเรา ซึ่งต่างจากความสุข นะครับเพราะความสุขนั้นเกิดจาก ภายในจิตใจของเรา ถ้าคุณต้องการที่จะ ให้คุณมีความสุขเพราะฉะนั้น คุณต้องปรับที่ภายในจิตใจ นะครับ จงเติมเต็ม ให้กับ ตัวเองนะครับ อย่าให้ข้างนอกเข้ามาทับถม ตัวเอง จนตัวเองนั้นได้รับความสุขแบบปลอมๆนะครับ ผม ครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยติดตามผมได้จาก YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ มีคอร์สออนไลน์ให้เรียนเกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณและก็การหาเงิน แบบง่ายๆทางออนไลน์ คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ